안녕 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Daily Erin นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาทุกคนไปหนีบขนตาค่ะทุกคนอันนี้คือแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เหลือ ปัดมาสคาร่านะคะ ก็เพิ่งลองทำมา 2-3 ครั้งนะแล้วรู้สึกว่ามัน work มาก มีแต่คนทักนะทุกคนว่าแบบติดขนตาปลอมหรือเปล่า เพราะว่ามันเด้งมากนะคะ มาดูอุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นที่หนีบขนตานะคะของอะไรก็ได้ อันนี้เราใช้เป็นโวซาโดนะคะ แล้วก็มาสคาร่าวันนี้เราใช้เป็นของคลีโอนะคะ ฝาแดงตัวนี้เพราะมันปัดเด้งมากทุกคน แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นแหนบหนีบขนตานะคะไว้จับช่อจะเป็นหัวแบบงอๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่หนีบขนตานะทุกคนก็วิธีการหนีบก็คือให้เราเริ่มจากโคนนะคะใช้ไว้อย่างนี้ใช่ไหม เริ่มจากโคนหนีบ1ครั้ง แล้วก็ค่อยๆกระเถิบมือมา ไปถึงขนปลายขนตานะคะทำประมาณ 2-3 รอบนะคะ ทุกคนหนีบ แล้วค่อยๆขยับออกมา คนเห็นไหมว่ามันจะแบบเด้งแล้วอะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะคะโอ้ยเดี๋ยวหากิ๊บติดผมก่อนนะคะ เพื่อให้ทุกคนเห็นได้ชัดๆขนตาข้างที่หนีบแล้ว หนีบจากโคนขึ้นมานะคะ แล้วก็ขยับค่อยๆขยับขึ้นมา ก็หักข้อมือขึ้นไปให้มันเป็นโค้งๆด้วยนะคะ ทุกคน ทำประมาณ2รอบ3รอบแล้วแต่ อันนี้คือแค่ดัดก็โค้งแล้วนะคะ ขนตางอนมาก อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะทุกคน เพราะว่าขนตาเรามันเป็นขนตาค่อนข้างบางแล้วก็สั้น มาต่อกันที่มาสคาร่าเลยนะคะ เพื่อความเร็ว เดี๋ยวเราทำให้ดูข้างเดียวก่อนดีกว่า ทุกคนจะได้เห็นแบบ before แล้วก็ after นะคะ ปัดจากโคนขึ้นมานะคะ จากโคนเลยทุกคนบึ๊บบึ๊บ ถ้ามันเลอะตรงหนังตาไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้คัตเติ้ลบัดเช็ดตอนจบนะคะ พอปัดไปประมาณ2รอบนะคะ เราก็จะใช้แหนบจับช่อ ลูดขึ้นไปนะคะ เกร็งมาก ทุกคน สังเกตได้เลยว่าฝั่งนี้ตาจะโตขึ้นเยอะมากนะคะอันนี้คือปัดเสร็จแล้ว แล้วก็หนีบจับช่อเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นงานจับช่อแบบ ถี่ๆนะทุกคนแบบทำมันหลายๆเส้นอะไรเงี้ยให้มันดูขนตาเยอะๆ เรามาต่อข้างต่อไปนะคะทำเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ปึ๊บจากโคนนะคะขึ้นไป จับช่อค่ะ Finish look วันนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยจับช่อแบบ สวยมากทุกคนคือแบบทุกคนคิดว่าติดขนตาปลอมแน่ๆเพราะว่ามันแบบเด้งแล้วก็จับช่อเกินนะคะ ก็ไปลองทำกันได้นะคะทุกคนง่ายมาก แค่มีอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะคะ ก็จะมี ที่หนีบขนตามาสคาร่าแล้วก็เป็นแหนบจับช่อนะคะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ มีประมาณนี้มาสอนทุกคนนะ ใครที่ อยากลองทำตามนะคะ ก็ลองดูได้เลย อันนี้เราก็เป็นมือใหม่หัดทำนะคะ อาจจะแบบมีถูกมีผิดบ้างก็ไปลองปรับใช้ตามสไตล์ของทุกคนนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมใน Channel Daily Erin นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ อันยอง